สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในช่อง BalorPunch Channel นะครับผม ในคลิปนี้ผมก็จะพาทุกท่านมาดูวิธีการปั๊มยอดวิว ไอ จี นะครับ เป็นว่าเป็นยอดวิววิดีโอ ไอ จี หรือวิดีโอ Reel นั่นแหละครับผม มีทั้ง Reel มีทั้งเอ่อ ไอ จี ที วี ใช่ไหมมีมีหลากหลายรูปแบบนะครับผม เป็นที่เป็นวิดีโอนะ เป็นสื่อมีเดียนะอ่าโซเชียลมีเดีย ดังนั้นก็ไปดูกันดีกว่านะครับว่าผมจะทำยังไงนะ ส่วนบริการเป็นของ Followthai นะครับผม โอเคครับ ไปดูกันเลย เอานะครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ใน ไลน์ แล้วนะครับผมในแพลตฟอร์ม ไลน์ นะ ก็ขั้นตอนแรกนะครับผมให้เราเนี่ยกดไปที่เพิ่มเพื่อนนะครับผมเพิ่มเพื่อนเนาะน่าจะรู้กันอยู่นะครับ กดเพิ่มเพื่อนปุ๊บไปแล้วนะฮะก็จะเห็นนะครับผมเรากดไปที่ค้นหาเลยนะครับผมค้นหาเป็นรูปแว่นขยายนะแว่นขยาย กดไปนะครับผมแล้วคราวนี้เราก็กดไปที่อ่าตรง ไอ ดี ไลน์ ครับผม ไลน์ ไอ ดี นะครับ ให้พิมพ์ตามผมเลยนะครับผมพิมพ์ตามผมเลยนะ ตามนี้เลยครับผมปั๊ม แอดปั๊ม follow นะครับผมเป็น ไลน์ ไอ ดี นะครับเป็น ไลน์ ไอ ดี ของทาง Followthai ครับ เนี่ยมันจะขึ้นอย่างนี้ครับผมกดค้นหานะครับ กดค้นหา จะขึ้นเลยนะครับเป็นรูป Followthai นะครับผมใครที่ไม่เคยใช้บริการก็กดแอดเพื่อนไปเลยนะครับผมส่วนคนที่เคยใช้บริการแล้วก็กดแชทไปเลยครับ เมื่อเราเข้ามาในหน้าแชทนะครับผมก็ทำการกดบอกพนักงานเขาเลยนะว่าเราจะซื้อยอดวิว ไอ จี นะครับผม นี่ครับผมซื้อวิว ไอ จี ครับเนี่ย เอามาแล้วครับผมนี่ครับผมก็คือโปรยอดวิว ไอ จี นะเป็นวิววิดีโอ ไอ จี นะครับผมเป็นพวก Reel พวก ไอ จี ที วี หรืออะไรต่างๆนี่เหมือนกันหมดนะครับผมนี่เขาก็บอกว่าโปรโมชั่นยอดวิว rate ราคาตามนี้ งานไวมากๆเริ่มงานเริ่มทันทีนะครับผมสนใจกี่วิวนะเรามาดูที่วิวกันก่อนนะว่าไม่มีกี่วิวนะมีกี่แบบ ราคามีเท่าไหร่บ้างครับ โอ้หนึ่งร้อยวิวห้าสิบเก้าบาทโอ้ถูกนะหนึ่งร้อยวิวห้าสิบเก้าบาทเองนะครับ เอ่อมีเท่าไหร่บ้างเนี่ยโหหนึ่งพันนะครับผมหนึ่งพันก็มีนะตรงนี้ราคาเท่าไหร่นี่ครับผมยังไงผมก็เล่นตัวนี้เหมือนเดิมครับ หนึ่งหมื่นครับหนึ่งหมื่นวิวนะหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทแถม สองพัน วิวนะครับผมอันนี้น่าสนใจนะครับผมอ่ะเราก็บอกเขาเลยว่าจะเอา หนึ่งหมื่น วิวนะ หนึ่งหมื่น วิวครับ หนึ่งหมื่น วิว หกร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ นี่เรียบร้อยเรียบร้อยใจปั้มอ่ะใจปั้มอ่ะ ได้เลยค่ะใจปั้มไงเออวันนี้เล่นใจเล่นใหญ่จะจริงไง <laughs> ปึ๊บมาเรียบร้อย คิว อาร์ code มาอย่างนี้เราต้องทำการชำระเงินเฮ้ยชำระเงินเฮ้ยชำระเงินครับผม มันถูกตั้งแต่คำแรกก็แหละ <laughs> โทษทีครับโทษที มาครับ ชำระค่าบริการตามบัญชีนี้เลยนะคะเสร็จแล้วก็ส่งสลิปไปเลยนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะไปชำระค่าบริการก่อนนะครับผมแล้วก็ส่งสลิปไปให้พนักงานเขาครับโอเคครับตอนนี้ก็ได้ทำการชำระเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอนเงินไปแล้วล่ะเออเรียบร้อยนะก็ส่งสลิปครับขั้นตอนต่อไปนะครับ ส่งไปเลยนะดีสลิปดู ปึ๊บถูกต้องหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งไปเลยครับ นะรวดเร็วทันใจนะครับผมดูเลยให้เขาเช็คเงินเลยนะว่าเงินเข้าจริงนะถ้าเงินเข้าเข้าระบบเรียบร้อยแล้วก็โอเครอฟังเขาพูดนะ <laughs> พูดที่ไหนเล่า <laughs> รอฟังขั้นตอนต่อไปครับก็สรุปแล้วก็เข้าแล้วครับผมเงินเข้าเรียบร้อยนะฮะส่งลิงก์คลิปมาได้เลยนะฮะเราก็เข้าไปที่ ไอ จี เลยครับผมเพื่อนำลิงก์มาให้เขานะนี่คือหน้า ไอ จี ผมนะคลิปแรกเลยครับที่ผมจะนำเข้ามาให้นะเข้ามาหน้า ไอ จี อย่างนี้นะโปรไฟล์ปุ๊บ เนี่ยก็เอาวิดีโอตัวนี้นะครับผมไปให้เขานะกดไปที่จุดสามจุดเลยครับ กดไปที่ลิงก์เลยครับเหมือนเดิมปุ๊บ ก็ทำการคัดลอกลิงก์เรียบร้อยนะครับผมอ่านำลิงก์ที่คัดลอกไปให้เขาเลยครับ เนี่ยแล้วก็วางลิงก์ไปเลยครับง่ายแค่นี้เองนะครับผมไม่ยากเลยนะ ทางพนักงานเขาได้ตรวจสอบแล้วครับตรวจสอบคลิปเรียบร้อยแล้วนะก็ขึ้นมาหนึ่งวิวนะก็คือเงินวิวที่ผมไปดูเมื่อกี้แหละเออนะครับ อ่ายอดก็เริ่มแล้วนะคราวนี้ผมก็จะขออนุญาตนะครับข้ามไปในช่วงที่ยอดผมมันขึ้นแบบสุดๆแล้วนะขึ้นแบบเต็มที่จุดจาร์ดปูดปาร์ตเลยนะครับโอเคครับผมตอนนี้เขาก็แจ้งยอดมาแล้วนะครับว่าครบแล้วนะครับผมส่งงานเรียบร้อยขอบคุณที่ใช้บริการนะคะเรียบร้อยครับผม เยี่ยมยอดเอานิ้วโป้ไปเลยเนี่ย นะขอดูก่อนนะต้องเช็คต้องเช็คสินค้านะต้องเช็คสินค้านะฮะ เราซื้อแล้วต้องเช็คสินค้าครับนี่ครับกดเข้าไปที่โปรไฟล์เลยนะครับผม คราวนี้นะครับวิธีการดูนะครับกดไปที่ตรงกลางเลยครับ Reel ครับผมเนี่ยวิดีโอ Reel ตรงนี้นะ ปึ๊บหมายว่า สิบเค โอ้โห ใช่เลยครับผมครบนะครับผม สิบเค ครับผมอ่านะครับประมาณนี้นะผมรวดเร็วทันใจนะผมใช้เวลาไม่เกินสองนาทีแน่นอนนะครับผมประมาณสองนาทีถึงสามนาทีถ้าเกิดช้าเกินไปลองสอบถามเจ้าหน้าที่กันอีกทีหนึ่งนะครับว่าเกิดเหตุขัดข้องอะไรหรือเปล่านะครับผมอ่าก็นี่ก็เป็นวิธีการแบบรีวิวง่ายๆนะผมก็ดีทันใจรวดเร็วถูกใจมากๆเลยนะครับผมราคาก็ถูกมากนะครับผม นะถูกมากนะผมก็ใช้บริการบ่อยอยู่นะ <laughs> ใช้บริการเขาบ่อยอยู่นะครับผมดีสุดๆเลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มาทำให้ดูครับเป็นการรีวิวเป็นการแนะนำง่ายๆสั้นๆนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับ